สวัสดีครับ ผู้เข้าอบรมทีมดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าห้องเรียนที่เป็นแบบ Webinar นะครับ ซึ่งอาจารย์จะส่งลิงก์หรือ Webinar ไอ ดี และ password ให้ก่อนเข้าห้องเรียนนะครับ ในที่นี้อาจารย์ส่งลิงก์มาให้ครับผม ให้กดไปที่ลิงก์ได้เลยครับ ลิงก์ก็จะพามาที่หน้านี้ครับ ให้กดเปิด Zoom Meeting นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับ Meeting ปกติ เพราะว่านี่เป็น Webinar ครับผม ครับ เราจะเห็นเฉพาะจอของอาจารย์เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ จนกว่าอาจารย์จะอนุญาต ถ้าเราอยากจะคุยกับอาจารย์ให้กดยกมืออย่างนี้ครับ ถ้าอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็กดแชทแล้วก็พิมพ์ข้อมูลตรงนี้ได้ครับ ถ้าเกิดได้คำตอบแล้วหรืออย่างไรก็กดเอามือลงได้ครับ หรือระหว่างนี้นะครับ สามารถที่จะถามคำถามในส่วนของ คิว แอนด์ เอ ได้นะครับ ไลน์ โอ เอ สร้าง Rich Menu บนมือถือได้ไหม อาจารย์ก็จะเห็นนะครับ ถ้าอาจารย์ว่างอาจารย์ก็จะมาตอบนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่อาจารย์ตอบมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเหมือนกับโพสต์คำถามในกลุ่ม ส่วนถ้าเกิดจะแชทอย่างเงี้ยครับ เปิดไมค์ด้วยอะไรเงี้ยครับ อาจารย์ก็จะเห็นนะครับในแชทมา หรือจะขอแชร์หน้าจอหน่อยครับ ซึ่งการแชร์หน้าจอเนี่ย อาจารย์เขาจะต้องอนุญาตให้เราเป็น Panelist ถึงจะกดปุ่ม share screen กับอาจารย์ได้นะครับ สมมุติผม share screen กับอาจารย์นะครับ พอแชร์เสร็จเนี่ย ถึงจะให้อาจารย์รีโมทมาควบคุมหน้าจอเราได้นะครับ หลังจากที่อาจารย์เข้ามาดูที่เครื่องเราเสร็จนะครับ ให้เรากด stop share นะครับ คราวนี้เรากลายเป็น panelist นะครับ อันนี้อาจารย์เขาก็จะให้เรากลับไปเป็น attendee เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแชร์หน้าจอ ก็ให้เรายกมือแล้วก็แชทขึ้นมาใหม่ อ่า เรียบร้อยนะครับ เรากลับมาเป็น attendee เรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะถามอาจารย์ยังไง กดแชทถาม หรือยกมือนะครับ ยกหรือถามคำถาม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ